ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ทรงเทพระพรลงมา ตลอดวันเวลามาอย่างชื่นใจ ขอบคุณในความรักเมตตาทรงนำพาให้มาเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตจักรพายัพของเรา ผ่านปัญหามากมาย ผ่านเรื่องร้ายเรื่องดี จากนี้เป็นก้าวใหม่ เราต้องก้าวไปสู่จุดหมายเพื่อทำตามพระทัยของพระองค์ให้แผ่นดินพระเจ้ามาตั้งอยู่ เชิดชู กายจิตชีวิตเกิดผล ยังรักลงยัง
ขอสันติสุขของพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านและขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับในเย็นวันนี้ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นะครับวันศุกร์พลังแห่งคำอธิษฐาน โดยเฉพาะยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับก็เชื่อได้ว่า ทุกท่านก็คงจะเปี่ยมล้นด้วยสันติสุขที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเราทุกคนล้วนก็มีคุณพ่อด้วยกันทั้งสิ้น และที่สำคัญเราก็เป็นคุณพ่อฝ่ายจิตวิญญาณนั่นก็คือองค์พระเจ้าพระบิดาแห่งเราทั้งหลายนะครับก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรมายังทุกๆท่านนะครับ ทุกคนทุกครอบครัวที่จะเต็มล้นด้วยความรักความเมตตาที่มาจากพระองค์ พี่น้องครับเย็นวันนี้ก็ ขอ นำพระพรของพระเจ้ามายังถึงทุกๆท่านทุกครัวเรือนนะครับเชื่อได้ว่าวันนี้หลายท่านอาจจะมีการเฉลิมฉลองวันพ่อรับประทานอาหารด้วยกันอยู่ด้วยกันในบ้านในครอบครัวญาติพี่น้องอาจจะกลับมาพบกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงหยุดยาวของ สัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็ขอพระเจ้าโปรดสถิตอยู่กับพี่น้องทุกๆท่านเช่นเดียวกัน ก็สำหรับในเย็นวันนี้นะครับก็ สำหรับท่านที่กำลังอยู่ร่วมกันกับเรานะครับ ก็อยากจะขอพี่น้องได้สงบใจที่จะอธิษฐานด้วยกันครั้งหนึ่งนะครับขอเชิญพี่น้องครับเราอธิษฐานร่วมกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณพระเจ้าเย็นวันนี้ขอรับการทรงนำการช่วยเหลือและการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ ในการที่จะเพิ่มพูนพระพรพลังแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งระบบไฟฟ้าระบบ ของอินเทอร์เน็ตให้ทุกอย่างมีความราบรื่นและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงขอพระเจ้าพระเมตตาทั้งพี่น้องของเราที่อยู่ในออนไลน์และใน onsite ด้วยกันในเย็นวันนี้ให้เปี่ยมล้นด้วยสันติสุขและความรักที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ ขอให้เราฟังบทเพลงเพราะๆเพื่อที่จะ ชโลมจิตใจของเราทั้งหลายที่จะได้เข้าใจและเข้าถึงพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันเย็นวันนี้ ชื่อว่า เปี่ยมรักนะครับฟังดูครับ
รักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา ส่งนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ใจ ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าวไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแส งประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ใจ ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ใจ ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรักพระคุณและเมตตา
ครับก็ขอบคุณนะครับเปี่ยมรักนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับมีพี่น้องอยู่กับเราหลายท่านนะครับตอนนี้ก็ ทั้งในออนไลน์ onsite นะครับโดยเฉพาะยิ่งในออนไลน์นะครับก็มีผู้กองจันแรม คุณวสันต์นะครับ น้องกิยพรนะครับอ๋อมีอีกหลายท่านนะครับอยู่กับเราตอนนี้แล้วก็ใน onsite เราก็อยู่ด้วยกันหลายท่านนะครับสี่ห้าท่านนะครับสี่ท่านนะครับตอนนี้เราอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับก็ขอพระเจ้าโปรดสถิตกับพี่น้องทุกๆท่านในเย็นวันนี้นะครับ แม้ว่าอากาศช่วงวันนี้อาจจะ ผกผันนิดหน่อยครับเริ่มเย็นมาแล้วนะครับก็ขอให้เราที่จะดูแลสุขภาพไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับสำหรับในเย็นวันนี้ ก็อยากจะ นำจากพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันง่ายๆนะครับในเย็นวันนี้เพื่อที่ เราจะอยู่ด้วยกันในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้เหลืออีกไม่กี่สัปดาห์นะครับก็จะวาระปีนี้ก็จะหมดไปแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่สามสัปดาห์เองนะครับเนาะก็วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ ก็บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้าเออเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา พี่น้องครับในเย็นวันนี้ก็อยากจะใช้หัวข้อให้สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าง่ายๆนะครับบอกว่าเราอยู่กับเจ้า ก็เป็นถ้อยคำที่ ช่วงนี้หลายท่านก็คงจะได้ยินบ่อยๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสโดยเฉพาะยิ่งช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็เราก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ เตรียมรับเสด็จนะครับก็อยู่ในช่วงของ สี่สัปดาห์แรกก่อนถึงวันคริสต์มาสนะครับเราก็ใช้ในช่วงนี้ในการที่จะสนทนาธรรมซึ่งกันและกันแต่เพราะยิ่งในสัปดาห์แรกนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่ง คำพยากรณ์นะครับ ส่วนในอาทิตย์ที่สองก็เป็นสัปดาห์ของ แห่งทูตสวรรค์นะครับซึ่งจะมาถึงท่านทั้งหลาย ก็ในเย็นวันนี้ก็อยากจะใช้หัวข้อที่บอกว่าเราอยู่กับเจ้า ก็อยากจะให้เป็นหัวข้อที่อิมมานูเอลเป็น คำหมายเป็นคำที่มีความหมายสำหรับพี่น้องทุกๆท่านอย่าง ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับทำให้เราได้เข้าใจและได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าได้อย่าง ซาบซึ้งใจนะครับ ก็เย็นวันนี้ก็มีพี่น้องก็อยู่กับเราเพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็มีคุณพรวิภานะครับคุณพาพรวิภานะครับป้าพาของเรานะครับท่านผู้ปกครองที่ประพินนะครับขอบคุณพระเจ้าท่านอา อาจารย์ยานิสานะครับโอ้ก็มีพี่น้องอยู่กับเราหลายคนนะครับเย็นวันนี้ นะครับที่โบสถ์เราก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะครับก็เราเป็นรายการสดนะครับโอ้ท่านมนัสอีกนะครับขอบคุณพระเจ้าอาเมนท่านมนัสตว่าอาเมนนะครับ ก็พี่น้องครับเราอยู่กับเจ้าในเย็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นพระวจนะคำของพระองค์ที่จะหนุนใจแล้วก็อยากให้เราได้ใคร่ครวญไปร่วมกัน พระสัญญาที่พระองค์ประทานเพื่อเรานั้นก็เพราะว่าเพราะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้า พระสัญญาที่พระองค์ตรัสว่าเราอยู่กับเจ้านั้น ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะพูดได้หรือตรัสได้ แต่เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสเพื่อให้เกิดความมั่นใจ ตอกย้ำเราทั้งหลายที่จะมีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สถิตอยู่ด้วยกันกับเราเสมอไปจริงๆ พี่น้องครับก็ใน เหตุผลนี้ทำให้เราได้เห็นภาพถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่มั่นคงและดำรงอยู่ เหตุผลที่สองก็คือเป็นพระสัญญาที่พระองค์ทรงประทานเพื่อเรา ใน อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ บอกว่า เราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา สิ่งนี้เองพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกันกับเราเพื่อที่จะ หนุนกำลังเรา เพื่อที่จะเสริมกำลังเราและจะช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ของแห่งชีวิต ไอ้คำว่าวิกฤตการณ์แห่งชีวิตนั้นทุกท่านก็คงจะมีประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับวิกฤตการณ์ในชีวิต ทุกคนก็มีวิกฤตของชีวิตแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันไป แต่ในช่วงสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นเราอย่าลืมว่า สิ่งที่อยู่เหนือความรู้สึก สิ่งที่อยู่เหนือเหตุการณ์ในชีวิตของเราทั้งหลายนั่นก็คือ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระเจ้าอยู่ด้วยกันกับเราพระองค์ทรงหนุนกำลังเราและจะทรงชูเราให้เราอยู่เหนือวิกฤตการณ์เหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ ข้าพเจ้าพูดเอง แต่สิ่งนี้ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า เพราะเราเป็นพระเจ้าและเราจะหนุนกำลังเจ้า พี่น้องครับทำให้เราได้เห็นถึงภาพที่เกิดขึ้นเราได้เห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้าในเหตุผลที่สอง และพระสัญญาของพระเจ้าเหตุผลที่สามที่พระองค์ อยู่ด้วยกันกับเราและพระองค์ประทานเพื่อเรานั่นก็คือว่า เราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย สิ่งนี้เองครับทำให้เราได้เห็นภาพอีกครั้งหนึ่งว่าชีวิตของเราจริงๆแล้ว ไม่มีมนุษย์ ใดที่สามารถที่จะ ช่วยตัวเองหรือนำตัวเองให้หลุดพ้นได้อย่างแท้จริง อาจจะได้ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งหรือช่วงใดช่วงหนึ่งอีเวนต์ใดอีเวนต์หนึ่ง แต่ ในความเป็นจริงแล้วเราเองต้องมี ผู้ช่วยที่ต้องช่วยเรา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆที่พระเจ้าได้ทรงสร้างมา มันเป็นจุดอ่อนจุดดับจุดอับของความเป็นมนุษย์ของเราทั้งหลายทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็น มหาราชหรือคนนั้นจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาต้อยต่ำ แต่เราทั้งหมดเองจะต้อง พึ่งพิงพึ่งพาซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยเฉพาะยิ่งในความเป็นมนุษย์ของเราพระเจ้าได้ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วย มือขวาอันมีชัยของเรา พี่น้องครับ สิ่งนี้เองทำให้เราได้เห็นภาพว่าอันมือขวาอันมีชัยของเราที่พระเจ้าจะทรงชูเราเชิดชูเราและนำพาเราทั้งหลายทุกคนให้ก้าวข้ามก้าวผ่านไปด้วยกันในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นเองในพระวจนะของพระเจ้าเย็นวันนี้ทั้งสามเหตุผลนี้น่าจะเป็นข้อ ที่จะทำให้เราได้เข้าใจและตระหนักด้วยกันว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์จะทรงหนุนกำลังเราและพระเจ้าจะทรงช่วยเราชูเราด้วยมือขวามีชัยของเรา ดังนั้นเองพี่น้องครับเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกันกับเรา ไม่ว่าสถานการณ์ปีเดือนผ่านไปยังไงก็แล้วแต่ เราเองจะต้องชื่นชมยินดีต่อปัญหา ต่อสถานการณ์นั้นๆไปด้วยกัน และทำให้เราเข้าใจอยู่เสมอว่า พระเจ้า ทรงสถิตอยู่ด้วยกันกับเรา เราเห็นพระพักตร์ของพระองค์ตรงหน้าเราอยู่เสมอไหมครับ ถ้าเราเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่ตรงหน้าเราเสมอแสดงว่า เรามีความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกันกับเราจริงๆ แต่ถ้าวันไหนเวลาไหนที่เราไม่เคยเห็นพระเจ้าอยู่หน้าพระพักตร์ ไม่เห็นพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่อยู่ตรงหน้าเราแสดงว่าวันนั้นเรากับพระเจ้าห่างไกลกันจริงๆพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้เองน่าจะเป็นบทพิสูจน์สำหรับชีวิตของซึ่งกันและกันในชีวิตแห่งความเชื่อ ถ้าเราจะชื่นชมยินดีต่อปัญหา เราต้องเข้าใจและตระหนักเสมอว่า พระเจ้าทรงนำหน้าเราพระองค์จะสถิตนำหน้าเรา และพระองค์จะหันพระพักตร์มามองที่เราทอดพระเนตรมาดูที่เรา ดังนั้นเอง เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกันกับเราแล้ว ให้เราเห็นคุณค่าของปัญหาให้เราเห็นคุณค่าของอุปสรรค ให้เราเห็นถึงคุณค่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายที่เรากำลังเผชิญประสบกับปัญหาเหล่านั้น อาจารย์เปาโลบอกว่าไงครับข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์เป็นผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามนะครับที่จะเป็นข้อหนึ่งที่เราจะเห็นคุณค่าของปัญหานั้นไปด้วยกัน และที่สำคัญที่สุด พระเจ้าทรงให้พระหัตถ์ขวาของพระองค์นั้นยึดเราไว้ คำว่ายึดในที่นี้หมายว่า ตอกแล้วก็ ปักไว้ ให้เราจับไว้ให้เรา ฉุดไว้ นั่นก็คือหมายว่าเราชื่นชมเราชื่นชมยินดีเชื่อมั่น และไว้วางใจในพระองค์อยู่เสมอ เหมือนดังพระวจนะของพระเจ้าที่ นำมาในเย็นวันนี้ว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้าเออเราจะช่วยเจ้าเออเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังอยู่ร่วมกันกับเราในเย็นวันนี้ว่าพระเจ้า ทรงอยู่ด้วยกันกับ เราทั้งหลาย พระเจ้าทรงอยู่ด้วยกันกับข้าพเจ้าและพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกันกับพี่น้องทุกๆท่านในเย็นวันนี้ทั้งออนไลน์และออนไซต์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา และนำพาไปยังพี่น้องทุกท่านนะครับขอพระเจ้าสถิตอยู่กับทุกท่านเช่นเดียวกันอาเมน พี่น้องครับเรายังไม่จบนะครับขอพี่น้องอยู่ด้วยกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะในช่วงนี้เป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่เราสำคัญที่สุดคือมันเป็นพลังแห่งคำอธิษฐานเพราะในคัมภีร์ข้าพเจ้าพูดอยู่เสมอว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นจะเป็นพลังทำให้สิ่งที่เรากำลังทูลขอว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องของปัญหาเรื่องของวิกฤตการณ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น จะเป็นสิ่งที่นำไปทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจะมีพระเมตตาสำหรับเราทั้งหลาย พี่น้องครับเย็นวันนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่เราจะใช้เวลานี้ในการที่เราจะอยู่ร่วมกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์โสภาก็อยู่กับเราที่นี่นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องครับหัวข้ออธิษฐานวันนี้ถ้าพี่น้องจดจำได้พี่น้องก็เราจะรวม พลังด้วยกันนะครับอยู่ที่บ้านท่านอยู่ที่โบสถ์นี้หรือถ้าพี่น้องมีหัวข้อที่จะเพิ่มเข้ามา ทางทีมงานของเราก็พร้อมที่จะปักหมุดไว้นะครับที่เราจะเพื่อไม่ให้เราหลุดไป ในข้อใดข้อหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ หัวข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อสถานการณ์โรคระบาดต่างๆทั้งโควิดและสถานการณ์ต่างๆรอบตัวรอบโลกในเย็นวันนี้ที่เราจะอธิษฐานเผื่อซึ่งซึ่งกันและกันทั้งอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับที่เกิดขึ้นนะครับทั้งฟ้าฝนฝนตกน้ำท่วมอุทกภัย ทุกภาคส่วนเราจะระลึกถึงซึ่งกันและกัน หัวข้อที่สองเพื่อภารกิจของคริสตจักรพายัพของเรานะครับทั้งคณะธรรมกิจ พี่น้องมวลสมาชิกการนมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์นี้พิธีมหาสนิท และก็การจัดเตรียมวันคริสต์มาสและวันอาทิตย์นี้เราก็จะมีการ บันทึกภาพและเสียงในการร้องเพลงอวยพรของคริสตจักรเราด้วยนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่จะ แต่งกายคริสต์มาสปีนี้เราใช้โทนขาวนะครับ เป็นไว้คริสต์มาสนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงแห่งวาระแห่งการ ร่วม แสดงถึงการไว้อาลัย ถวายกันไว้อาลัยแด่สมเด็จพระแม่ แห่งปวงชนชาวไทยของเรานั่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงของเรานั่นเองนะครับนะซึ่งพระองค์ได้ เสด็จสู่สวรรคาลัย ขอขอให้เราที่จะร่วมไว้อาลัยในด้วยการแต่งกายเป็นไว้คริสต์มาสนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ตามที่เราได้ประกาศไปแล้วเป็น หลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับสำหรับหัวข้อที่สามก็คือเพื่อประเทศชาติเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์สภาคริสตจักรในประเทศไทยคริสตจักรภาคต่างๆและก็มหาวิทยาลัยพายัพนะครับและก็หัวข้อที่สี่นี้ก็อธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมสามัคคีธรรมด้วยกันในการสนทนาธรรมร่วมกันในเย็นวันนี้ทั้งในเพจของเราทั้งในออนไซต์ในออนไลน์ทุกที่ทุกแห่งตามที่พี่น้องได้ ได้นำหัวข้อมาให้กับเราวันนี้นะครับ เราก็จะระลึกถึงซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ ถ้าไม่มีหัวข้อเพิ่มเติมเราจะใช้เวลานี้ในการอธิษฐานด้วยกันเลยนะครับ ขอเราสงบใจอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเย็นวันนี้ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ใช้เวลาด้วยกันในการที่จะ สนทนาธรรม ถึงพระวจนะคำของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบ ทำให้เราได้เห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อเรา ทุกยุคทุกสมัยทุกกาลเวลานั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงในยามสุขในยามทุกข์ ในยามเจ็บป่วยในยามที่เราสุขสบายพระเจ้าทรงมีพระสัญญา ตรัสกับเราเสมอว่าเราอยู่กับเจ้าเสมอไปพระบิดาเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้คิดถึงหัวข้อ เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆรอบตัวรอบโลกทั้งโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสถิตกับพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลายอีกทั้งภัยทางธรรมชาติอุทกภัย ภัยหนาว ทั้ง ภัยแห่งวิกฤตการณ์ในสังคมชุมชนภัยสงครามความขัดแย้งของพี่น้องระหว่างชายแดน ต่างๆข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งไทยเขมรทั้งอิสราเอล ในตะวันออกกลางพระข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะได้เห็นสันติสุขของพระเจ้า ซึ่งพระกุมารเยซูคริสต์เจ้ามามาเกิดในโลกนี้โปรดประทานสันติสุข ความชอบธรรม ที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายพระบิดาเจ้า และเย็นวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายก็ได้คิดถึงภารกิจต่างๆของคริสตจักรโดยเฉพาะยิ่งการนมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์นี้และพิธีมหาสนิทอีกทั้งในการที่เรา จะต้องมีโอกาสที่จะได้เสริมสร้างซึ่งกันและกันพระบิดาเจ้าข้าในการที่จะบันทึกภาพและเสียงในการร้องเพลงอวยพรในการร้องเพลงอวยพร เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ขอให้พี่น้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถวายเกียรติแด่พระเจ้ารวมพลังด้วยกันแม้ว่าเราจะมีความหลากหลายแต่ก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำพาและสถิตอยู่ท่ามกลางข้าพเจ้าทั้งหลายทุกๆคนพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดระลึกถึงประเทศชาติชุมชนสังคม และองค์พระประมุขแห่งราชวงศ์จักรีในรัชกาลที่สิบ ตลอดจนถึงในการ ถวาย การไว้อาลัยแด่พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระแม่แห่งปวงชนชาวไทยข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอให้ชนทุกหมู่เหล่าที่เราจะน้อมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราจะถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรมาเหนือพระบรมวงศานุวงศ์ แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ที่จะเป็นประดุจร่มโพธิ์ร่มไทรแห่งไพร่ฟ้าประชาชนของข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดระลึกถึง ผู้นำผู้บริหารในสภาคริสตจักรในประเทศไทยในหน่วยงานองค์กรสถาบันโรงเรียนโรงพยาบาลคริสตจักรภาคต่างๆตลอดจนถึง มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะยิ่งมหาวิทยาลัยพายัพซึ่งเรามีโอกาสในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่กับคณะผู้บริหารอาจารย์ นักศึกษาไม่ว่าจะเป็นช่วงของการปิดช่วงสัปดาห์นี้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดระลึกถึงข้าพระทั้งหลายทั้งพี่น้องที่อยู่ในออนไลน์ onsite ที่ในพระวิหารของพระเจ้าที่นี่และใน ในระบบออนไลน์ ในเครือข่ายต่างๆที่พี่น้องกำลังอยู่ร่วมกันกับข้าพระทั้งหลายพระบิดาเจ้า ที่เราจะรับการเสริมกำลังได้รับการแตะต้องได้รับการเยียวยาได้รับการดูแลที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาระลึกถึงพี่น้องของเราที่ กำลังเจ็บป่วยอยู่ในเวลานี้และพักฟื้นอยู่ที่ โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็น คุณแม่ศรีนวล ไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองเมตตา ที่อยู่ในช่วงการพักฟื้นการผ่าตัด มัคยกเจนจิลาข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าอีกทั้งพี่น้องของเราที่พักฟื้นอยู่ที่บ้าน ว่าจะเป็นคุณลุงคริสเตียนในวันเวลานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายก็ระลึกถึงท่าน ถึงท่านอยู่ในช่วงของวิกฤตของชีวิตของท่าน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเช่นไรสำหรับชีวิตของท่านข้าพเจ้าทั้งหลายก็ขอฝากมอบจิตวิญญาณทุกอย่างทั้งการเยียวยารักษาไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้นทั้งภรรยาและญาติพี่น้องของเขาพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาระลึกถึงพี่น้องเราที่เป็นผู้อาวุโสว่าเป็นคุณยายปานี คุณยายเกษณีคุณย่าสุบินคุณแม่คำน้อยคุณแม่จารุวรรณ รวมทั้ง คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์ไม่อุกคัง ที่ อยู่ต่างประเทศในเวลานี้ที่รับการฟื้นฟูสมรรถภาพที่มาจากพระองค์ โปรดระลึกถึงพี่น้องของเราที่อยู่ในช่วงของการพักฟื้นในการติดตามจากทีมหมอทีมพยาบาลในการรับประทานยาดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ครองวัลลภอาจารย์ชุลีพันธ์คุณยศสวัสดี คุณอาริยาและครอบครัวของเขา อาจารย์สเตฟาน คุณแม่วันเพ็ญกันทาปวงข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาระลึกถึงพี่น้องเหล่านี้ทุกๆคนที่ได้รับการเยียวยารักษาที่มาจากพระองค์ ท่านผู้ครองชนชินีพันธ์ ตลอดจนถึงพี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเทปปิ้งอาจารย์เอนิต ดรสุภาพร ครอบครัวอาจารย์พีรนุชคุณเปรมของชัยคุณนิชนันท์พัมประภัยน้องทันจิลาครอบครัวคำกองจันทร์ครอบครัวคุณมยุรี คุณไพลินกอมอยู่เกต น้องณัฐนันท์น้องเคนโตะโชจิและครอบครัวร้องหันแก้ว ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา มาเหนือพี่น้องเราที่อยู่ต่างจังหวัดไว้เป็นคุณกันครอบครัวสังทองคุณจิตจำนง คุณพีระดลครอบครัวคมไทยสงฆ์คุณศิลป์ ครอบครัวประจักษ์วจาสิทธิ์ครอบครัวนันติชัย คุณกรทิพาครอบครัวอิมโอคุณอิสดา ครอบครัวคุณมาโค อาจารย์พิชารอดอนันต์ รวมทั้งทีมงาน ซี ซี ไอ ในการเตรียมงานเฉลิมฉลอง สี่สิบห้า ปีในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้เสาร์ที่ สิบสาม นี้ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าโปรดระลึกถึงการแจกพระคัมภีร์และกลุ่มอธิษฐานของอาจารย์โรเบิร์ตกลุ่มของนักศึกษา ไอ ซี ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงพระเมตตามาเหนือทุกพันธกิจทุกถ้อยคำที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ระลึกถึงและได้อธิษฐานเผื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะยิ่งในเย็นวันนี้ขอพระเจ้าโปรดเมตตาระลึกถึงข้าพเจ้าทั้งหลายทุกคนทั้งอยู่ที่ใน onsite และในออนไลน์ด้วยกันในเวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดแตะต้องเสริมกำลังกายกำลังใจจิตวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่จะรับการพลิกฟื้นรับการฟื้นฟูและรับการเสริมให้เข้มแข็งเพื่อเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มซึ่งกันและกันพระบิดาเจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายจึงขออธิษฐานฝากมอบ และทูลขอถ้อยคำทุกถ้อยคำแห่งการอธิษฐานเย็นวันนี้ให้เป็นที่โปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระบารมีคุณ ความรักและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้โปรดดำรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องครับเย็นวันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรยังพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าศุกร์ที่สิบสองเดือนธันวาคมนะครับก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังและอวยพรทุกท่าน วันวันอาทิตย์นี้เรากลับมาพบกันที่โบสถ์นะครับเป็นวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สองของเทศกาลเตรียมรับเสด็จนะครับแล้วก็เป็นวันอาทิตย์แรกของเดือน ธันวาคมด้วยแล้วก็ยังมีพิธีมหาสนิทด้วยนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนกลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้าครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนอาเมน